ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง แปด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ระยอง เขต หนึ่ง ภายใต้การบริหารงานของนายศิวเทพสมชิด ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางอรพินประพันธ์สุข รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง แปด มีบุคลากรทั้งหมด สี่สิบหก คน และมีนักเรียนจำนวน เก้าร้อยสี่สิบห้า คน ซึ่งประกอบไปด้วย ระดับชั้นอนุบาล ระดับชั้นประถมศึกษา และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จัดได้ว่าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง แปด ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ และเข้าสู่โรงเรียนฐานสมรรถนะ ภายใต้ School Concept Water for Life น้ำเพื่อชีวิต ในอดีต โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง แปด ไม่มีระบบหรือแนวทางในการจัดการขยะในโรงเรียน ไม่มีการคัดแยกขยะ นักเรียนทิ้งขยะไม่เป็นที่ นักเรียนไม่ทราบถึงคุณค่าของขยะ ทำให้ขยะส่วนใหญ่จะถูกนำไปรวมกัน และนำไปเผาในบ่อขยะ เกิดเป็นมลพิษทางอากาศ และส่งกลิ่นเหม็น ท่านผู้อำนวยการจึงตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้น จึงได้จัดประชุมคณะครูเพื่อหาแนวทางการจัดการขยะในโรงเรียน จากวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของท่านผู้บริหาร ได้ให้แนวคิดแก่คณะครู โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จึงทำให้เกิดแนวความคิดหลักสี่แนวทางด้วยกันดังนี้ หนึ่ง แนวคิด สาม อาร์ สอง แนวคิด สี่ ป สาม แนวคิด ห้า ส และ สี่ แนวคิด หก ป พอเพียง แนวคิด สาม อาร์ Reduce Reuse Recycle แนวคิด สี่ ป ประดิษฐ์ ประหยัด ประยุกต์ ประโยชน์ แนวคิด ห้า ส สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย แนวคิด หก ป พอเพียง ปุ๋ย ปลูก ปรุง แปล เปิบ และปั่น กิจกรรมที่โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง แปด ได้ดำเนินการขึ้น กิจกรรมการทำความสะอาดเขตรับผิดชอบในโรงเรียนและหน้าโรงเรียน ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิด ห้า ส สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย โดยทางโรงเรียนได้จัดตั้งโครงการ ห้า ส ขึ้น ได้มีการแบ่งเขตพื้นที่ในโรงเรียนให้นักเรียนทุกคนทุกระดับชั้นได้ทำความสะอาดเพื่อสร้างนิสัยและจิตสำนึกให้กับนักเรียนในการรักษาความสะอาด กิจกรรมการคัดแยกขยะ ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิด สาม อาร์ Reduce Reuse Recycle ปัจจุบันทางโรงเรียนได้เริ่มรณรงค์ให้นักเรียนและคณะครูใช้ถุงผ้าและแก้วน้ำส่วนตัว มีการคัดแยกขยะเพื่อเป็นการช่วยลดปริมาณขยะลง กิจกรรมการประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิด สี่ ป ประดิษฐ์ ประหยัด ประยุกต์ ประโยชน์ ทางคณะครูได้นำขยะที่คัดแยกมาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยนำขยะมาเป็นวัสดุที่ใช้ในงานประดิษฐ์สิ่งของเครื่องใช้ ของเล่นต่างๆ กิจกรรมการทำปุ๋ยหมัก ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิด หก ป พอเพียง ปุ๋ย ปลูก ปรุง แปล เปิบ และปัน เนื่องจากสภาพภูมิทัศน์ของโรงเรียนมีต้นไม้เป็นจำนวนมาก และส่งผลให้มีใบไม้ร่วงหล่นเป็นจำนวนมาก ผู้บริหารและคณะครูจึงได้มีแนวคิดในการจัดทำปุ๋ยหมักจากใบไม้ กิ่งไม้แห้ง หญ้าสดเกิดขึ้น เพื่อนำมาใช้ในการปลูกพืช โดยไม่ต้องเสียงบประมาณในการซื้อดินและปุ๋ย นอกจากนี้ทางโรงเรียนพยายามใช้ขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ มาเป็นภาชนะที่ใช้ในการปลูกพืชผัก เพื่อสอดคล้องกับแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการปลูกพืชทำให้เกิดผลผลิตของโรงเรียนนิคมแปดเกิดขึ้น สามารถนำไปเปิบและปันตามแนวคิด หก ป พอเพียง ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของนักเรียนเอง ที่ผลผลิตที่เกิดขึ้นทำให้เกิดเป็นรายได้ จากวิสัยทัศน์ของผู้บริหารที่มีต่อโรงเรียนและสังคม จึงได้สร้างเครือข่ายขึ้น โดยเริ่มจาก ผู้บริหาร สู่คณะครู เพื่อครูนำแนวคิดสู่สภานักเรียน และนักเรียนนำแนวคิดสู่ผู้ปกครอง และชุมชนต่อไป ปัจจุบันเกิดสถานการณ์โรคระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา จึงทำให้กิจกรรมบางอย่างหยุดชะงักไป ในอนาคตทางโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง แปด วางแผนก่อตั้ง ธนาคารขยะ ก่อสร้างเตาเผาชีวมวล และจัดจำหน่ายดินปลูกพืชจากการหมักกิ่งไม้ ใบไม้ เพื่อสร้างรายได้แก่นักเรียนและลดปริมาณขยะลง และทั้งหมดที่กล่าวมานี้ คือ แนวคิดและกิจกรรมการจัดการขยะของโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง แปด ภายใต้การบริหารงานของนายศิวเทพสมชิด ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางอรพินประพันธ์สุข รองผู้อำนวยการโรงเรียน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง แปด ของเราเป็นอย่างสูง